ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาต่อกันเรื่องการประกอบนะคะ หวังว่า นักเรียนคงติดซิป เสร็จเรียบร้อยแล้ว สวยงามเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดซิปเรียบร้อยแล้วออกมาเป็นรูปแบบนี้ เราก็จะมาเริ่มต้นในการประกอบด้านข้างก่อน นะคะ การประกอบด้านข้าง ก็ เราก็เอา ถ้ากลัวใครกลัวเคลื่อนนะคะ เอาเข็มหมุดกัดไว้ก่อนก็ได้ค่ะ กัดไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะทำการสอย เหมือนที่เราทำผ้ากุ้นตรงขอบ นะคะ สอยแบบ ขั้นบันได นะคะ ขั้นบันไดแบบที่เราเคยทำกันมานะคะ เริ่มต้นจากมุมนี้ก่อน นะคะ เอาพยายามให้ดูตรงหัวซิปนะคะ ลงเข้ามานิดนึง เอาริมริมผ้า กุ้น นะ ตรงขอบสันขอบผ้ากุ้น ช่วงแรกเราป้องกันไม่ให้มันหลุด เราจะวน ล็อกไว้ก่อนประมาณสองรอบเนี่ย เอาพยายามเขี่ยปมเข้าข้างในนะคะ ล็อกก่อนประมาณสองรอบ เนี่ยดึงเบาๆก่อน อย่าเพิ่งไปดึงมาก เอาแค่เบาๆก่อน นะคะ นะแล้วก็ดึง นะ จะเห็นปมแล้วก็เขี่ยมันเข้าไปก่อน เนี่ยดึงให้แน่นก่อน สองรอบ แล้วเราก็จะทำการ นะสอยขั้นบันได ริมๆตรงนี้ค่ะ ให้ติดกัน อย่าให้ตรงกันแล้วก็ดึงนิดนึง ใช้ด้ายควิ้วนะคะ จะได้แข็งแรง นะคะ เย็บไปเรื่อยๆจนถึงก้นกระเป๋า เนี่ยข้างบนทีข้างล่างทีให้ให้ด้ายมันตรงกันเห็นไหมคะ เดี๋ยวครูจะถ่ายครูจะไม่ดึงแน่นนะ เดี๋ยวครูจะให้ดูช้าๆ ถ้าเกิดเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ด้ายมันจะตรงกันอย่างนี้ พอลงมาแล้วเราก็ สอย นะครูทำให้หลวมๆดูก่อนว่าจะได้ออกมาจะได้รู้ว่ามันตรงกันยังไงที่ครูบอกอาสอยพยายามสอยให้ตรงกัน บางคนนี่เอียงมาอย่างนี้ค่ะ อย่างเงี้ย แล้วมันก็กลายเป็นเส้นโยงอย่างเงี้ยถือว่าผิดนะคะ ตรงเนี้ยให้มันตรงกัน แล้วถ้าแบบเอียงไปเอียงมาตรงนี้มันจะหลวมมันจะไม่แน่น นะคะ มันก็จะเห็นด้ายเยอะเนี่ยค่ะ ถี่ๆให้ตรงๆ พอสักแป๊บหนึ่งปุ๊บเราก็ทำการดึงนี้ค่ะ มันก็ชิด มันจะไม่เห็นรอยเลย เห็นไหมคะ เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงไหน เราจะไม่สุดริมนะคะ เราจะไม่สุดริม เราจะให้ห่างจากก้นตรงนี้มา ประมาณเจ็ดมิล ไม่ถึงหนึ่งเซน แล้วก็เกินครึ่งเซนนิดนึง นะคะ จากริมนี้ขึ้นมาประมาณแต่ช่องว่างไว้นิดนึง พอถ้าเกิดสมมุติเราเย็บ สุดไปนะคะ แล้วเวลาเราพลิกกลับตรงนี้มันจะแน่น เราจะเย็บก้นลำบาก เดี๋ยวเราต้องมีการเย็บตัดก้นอีกทีนึง นะคะ พอมาถึงสุดตรงนี้แล้ว เพื่อความแข็งแรงของกระเป๋าเรา เราได้ทำการย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่ง สอยย้อนกลับอีกรอบหนึ่ง เราจะไม่ทำรอบเดียวนะคะ ถ้ารอบเดียวโอกาสที่ด้ายมันจะขาด มันจะหลุด หรือเราใส่ของไปของก็จะหลุดได้ นะคะ ฉะนั้นเราต้องทำสองรอบเพื่อความแข็งแรง นะแล้วก็ดึง นะมันจะตึง เรียบสวย นิดเดียวก็เสร็จแล้วนะคะพอถึงตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ เลี้ยวกลับขึ้นมานะพอถึงจุดตรงนี้ปุ๊บ นะคะ ครูจะเลี้ยวกลับนะดึงก่อนดึงก่อนเสร็จแล้วก็ก่อนจะดึงแล้วก็เลี้ยวกลับ ค่ะเลี้ยวกลับมาเลย ทำซ้ำที่เดิม นะคะทำทำซ้ำเข้าไป อีกรอบหนึ่ง นะพอถึงตรงนี้ปุ๊บนะคะตรงนี้เราสามารถรูดซิป แล้วก็เอามือสอดเข้าไปนะถอดเข็มหมุดออกนะคะมือสอดเข้าไปแล้วก็ทำการ สอยมันก็จะง่ายขึ้น นะ สอยทับเข้าไปข้างบนทีล่างที เพื่อให้กระเป๋าเราแข็งแรง นะจะได้ไม่ไม่หลุดไม่ร่วงใส่ตังตังก็ไม่หล่นนะไม่ใช่เหรียญตังหล่นเข้าไปเกิดบางคนเก็บเอาไว้เก็บสร้อยคอทองคำ นะคะแหวนทองก็ได้ ถ้าหากว่าเราเย็บไม่แข็งแรงสร้อยเราก็อาจจะหลุดหายนะป้องกันตรงนี้เราก็ เย็บให้เรียบร้อยให้แข็งแรงอย่างน้อยต้องสองชั้นนะคะ นะสองชั้น สองชั้นนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ นะค่อยๆดึงไป พอถึงพอใกล้จะหมด ด้านที่เป็นซิปเราก็ ด้านหัวซิปปุ๊บเราก็ทำการล็อกอีกสองรอบ เพื่อความแข็งแรงนะคะรับรองว่ากระเป๋าตังค์เราไม่รั่วไม่ไหลใส่อะไรไปก็ไม่หล่น แค่ดึงพอประมาณนะคะอย่าตึงมากไม่งั้นเดี๋ยวงานเราจะงอขึ้นมาเนี่ยเราคอยเช็คคอยดึงตรงนี้นิดนึง ใครบอกว่ากระเป๋าเย็บด้วยมือไม่แข็งแรงนะคะมาดูใบนี้ได้เลยนะคะรับรองว่าแน่นหนาแข็งแรงแน่นอน นะคะใครบอกต้องเย็บจักรเท่านั้นไม่จำเป็นนะคะถ้าเกิดใครถนัดเย็บจักรก็เย็บจักรได้ตรงนี้ไม่ว่ากันเย็บจักรก็จะเร็วขึ้นนิดนึง นะคะ อ่ะลองดูนี่พอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็วนตรงนี้อีกสองรอบ นะวนตรงนี้อีกสองรอบ นะ เพื่อความแข็งแรงของเราก่อนที่จะเก็บได้นะพับ แข็งแรงมากกระเป๋าใบนี้นะคะ เหมือนเดิมพอเสร็จแล้วแทงไปที่อื่น แล้วก็ทำการตัดได้ ทำอย่างนี้ทั้งสองด้านนะคะทำอย่างนี้ทั้งสองด้าน ค่ะมาดูด้านนี้บ้างนะคะด้านนี้มันจะเป็นด้านหัวซิปที่มันแยกกันอย่างนี้นะคะเราก็เริ่มเหมือนกันค่ะเริ่มจาก ตรงที่เป็นเหล็กอะค่ะตรงที่เป็นก้นเหล็กของหัวซิปวนสองรอบเหมือนกับด้านที่แล้ว นะคะวนเลยสองรอบ นะคะ ล็อกเขาไว้ก่อน เนี่ยวนสองรอบ ถ้ามันมีปมได้อย่างเงี้ยค่ะ เขี่ยมันเข้าไป เราต้องเก็บซ่อนเข้าข้างในให้หมด นะคะอย่าให้มันเห็นออกมา แล้วก็สอดเข้าไป ทำเหมือนเดิม นะคะทำเหมือนเดิมกับด้านที่เมื่อกี้คือเย็บ ขั้นบันได นะทีๆแต่อย่าดึงแรงมากจนมันลังนะคะ ทีๆ แล้วก็ค่อยๆทำไปทีละนิดทีละนิด ทำสองรอบเหมือนกันนะคะอย่าลืม ตรงนี้ไว้นิดนึงเราจะเย็บไม่สุดนะคะเหลือไว้นิดนึง เพราะไม่งั้นแล้วจะทำให้งานของเราเวลาพลิกออกมามันจะค่อนข้างยาก ค่ะนี่เราเย็บเสร็จทั้งสองด้านเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะออกมาเป็นอย่างนี้สังเกตเห็นไหมคะ ถ้าหากเราเก็บตอนซิปช่วงแรกดีนะมันจะเรียบเนียน นะเรียบเนียนแล้วก็ทรงซิปมันจะได้เลยสวยนี่เรายังไม่เสร็จนะคะนี่เพียงแต่ว่าเย็บด้านข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะทีนี้ เราจะมาเย็บก้นกระเป๋า นะคะเย็บก้นกระเป๋า แล้วก็พลิกกลับออกมาเลยค่ะ นะถ้าเกิดเราเย็บไม่สุดตรงนี้มันจะพลิกออกมาง่ายนะตรงปลายเนี่ยมันจะแหลมเนี่ยค่ะมันจะเหลืออยู่นิดนึง ออกมาง่าย นะเราก็หากึ่งกลางนะเราจะเย็บเริ่มก้นกระเป๋าตรงนี้ หากึ่งกลางให้ดี นะคะแล้วพับกึ่งกลางที่เราทำซิปไว้เนี่ยค่ะ ก้นกระเป๋าเราจะได้ไม่เบี้ยว นะคะแล้วก็ติดเข็มกลัด ไว้ก่อนหัวท้าย นะคะ เราก็ทำการวัด ทำการวัดก้นกระเป๋าก่อน นะเราจะเย็บก้นกระเป๋าเข้ามา จาก ตรงปลายแหลม เข้ามาประมาณเซนครึ่ง จะใช้ไม้บรรทัด ไม้บรรทัดงานคิ้ว นะคะ นะคะ เอา กูจะวางอย่างนี้มีเส้นประ มันจะมีเส้นประอยู่เข้ามาประมาณเซนครึ่ง ประมาณเซนครึ่งแล้วทำการขีด นะซ้ายขวามันจะอยู่ที่ประมาณสองเซน สองถึงสามเซนนะคะเราจะดู นะจากมุมนี้มาสามเซนเห็นไหมคะ อยู่ที่สามเซน นะ กูจะชอบวางวิธีนี้ นะคะ ให้ให้อย่างเลขสิบห้ากึ่งกลางแล้วก็เอาปลาย ปลายผ้ากุ้นนะคะ ปลายกระเป๋าแหลมๆเนี่ยให้อยู่ประมาณนี้ จะเห็นชัดประมาณนี้ แล้วเราก็วัดไว้เนี่ยค่ะจากตรงนี้ มันจะอยู่ที่ประมาณสามเซน นะสามเซนนะคะเราจะเย็บแค่ตรงนี้พอ ตรงนี้ถ้าเกิดเราเย็บเข้ามาลึก ก้นกระเป๋ามันก็จะกว้าง แต่ตัวกระเป๋ามันจะสั้นลง ถ้าเย็บเข้ามานิดเดียวนะ ก้นกระเป๋าเอ่อมันจะแคบ แต่ว่ามันก็จะสูงขึ้น ตรงนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ ของครูจะชอบก้นที่ไม่ใหญ่มาก เวลาใส่ของมันก็จะแบนๆนิดนึง ไม่ชอบให้มันพอง แต่ถ้าเกิดใครต้องการให้มันพองลึก อาจจะเข้ามา สองถึงสาม เซนอย่างนี้ก็ได้ ก้นมันก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วแต่เรา อันนี้เราจะใช้ด้าย คู่ นะคะ ใช้ด้ายคู่ แล้วก็ ใช้วิธีด้นถอยหลังละค่ะ แต่เป็นถอยหลังแบบแทงขึ้นแทงลง นะคะ แทงขึ้นแทงลงทีละเข็ม นะคะ ย้อนกลับมาอย่างนี้ ดึงให้แน่น นะดึงให้แน่น แทงขึ้นแทงลงทีละเข็ม พยายามนะคะ แทงให้มันตรงๆ แล้วก็ฝีเข็มก็ให้ถี่นิดนึง เพื่อที่กระเป๋ามันจะได้แข็งแรงนะคะ เย็บดูให้ตรงๆ ทำทั้งสองข้าง นะคะ แทงขึ้นแทงลง รับรองว่ากระเป๋าเราแข็งแรงแน่นอนนะคะ ดึงให้แน่นนิดนึง ถ้าเราดึงไม่แน่นตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้กระเป๋าเราเห็นได้ เวลาพลิกกลับออกมา มันจะเห็นได้เป็นเส้นๆเลยค่ะ ถ้าเราดึงไม่แน่นนะคะ เก็บด้ายให้เรียบร้อย แทงไปตรงปลายที่อื่นก่อน ค่อยตัดด้าย แต่ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ ทำอย่างเงี้ยสองข้างเลยนะคะ อ่ะนะคะ ทีนี้เราเย็บเสร็จเรียบร้อยทั้งสองด้านแล้วนะคะ เช็คดูเท่ากัน แล้วก็ทำการพลิกกระเป๋าออกมาค่ะ นะมันก็จะได้ก้นกระเป๋าที่สวยงามแข็งแรงเห็นไหมคะ ถ้าเกิดเราเย็บแน่น เหมือนเราเย็บจักรเลยนะคะ แล้วก็ทำการรูดซิป นะคะ กระเป๋าเราก็จะได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะคะ พร้อมที่จะใช้งานนะ แต่ตอนนี้เรายังขาดตัวตกแต่งที่หัวซิปนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าครูจะมาสอนการทำดอกทิวลิปที่ห้อยสำหรับหัวซิปนะ เพื่อให้กระเป๋าเรานั้นมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราได้ราคา นะ เพิ่มความเก๋ไก๋ เพิ่มความน่ารัก นะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันในการทำกระเป๋า เอ้ย ทำดอกทิวลิปตกแต่งกระเป๋านะคะ สวัสดีค่ะ